สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงงูที่ผ่านมา 7 เดือนของผมนะครับว่าเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรบ้างไหมนะครับผมก็จะทำการสรุปเป็นข้อดีข้อเสียให้ฟังเข้าใจง่ายๆนะครับโดยจะเป็นการแชร์ในมุมมองของส่วนตัวผมเองนะครับอาจจะมีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ครับผมก็ต้องขอกล่าวเกริ่นก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยเพิ่งเลี้ยงงูเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนพฤษภาปี 64 ที่ผ่านมานี้เองนะครับจวบจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีระยะเวลาเพียง 7 เดือนเท่านั้นเองนะครับ โดยงูตัวแรกที่ผมได้มาเนี่ยก็คือเจ้าฟีนิกซ์ที่อยู่ในมือผมนะครับก็คือตัวนี้ เป็น corn snake เพศเมียนะครับผมตอนที่ผมได้น้องฟีนิกซ์มาเนี่ยนะครับน้องมีอายุเพียงแค่ประมาณ10 เดือนนะครับแต่ว่าต้องบอกว่า 10 เดือนเนี่ยงูส่วนมากเนี่ยก็จะเริ่มมีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นน้องฟีนิกซ์ที่มานะครับคือมีตัวค่อนข้างเล็กนะครับเพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาในการเป็นข้อจำกัดทางการเลี้ยงของร้านขายเดิมนะครับที่แบบ ยังขายงูเด็กออกไม่หมดสต็อกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีการจำกัดปริมาณอาหารหลายๆอย่างนะครับทำให้น้องฟีนิกซ์ตอนมาถึงผมเนี่ยตัวค่อนข้างเล็กเลยนะ แต่เราจะไม่ขอพูดในประเด็นนั้นนะเราก็จะข้ามมาเลยแต่นี้พอมาอยู่กับผมเนี่ยครับตั้งแต่เดือนพฤษภาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเดือนธันวานะครับผมก็พยายามบำรุงให้น้องเนี่ยกินอาหารอะไรที่มันแบบ ค่อนข้างที่มันจะได้ตามครบถ้วนตามหลักโภชนาการตามที่เขาจะได้รับนะครับเพราะผมก็อยากให้เขาแบบมีน้ำหนักหรือเติบโตสมกับวัยของเขาอะนะฮะจนกระทั่งตอนนี้นะฮะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเขาก็จะมีความแบบ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ดูเป็นงูที่ร่าเริงขึ้นนะครับแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะฮะ นี่ เห็นไหมครับ นิสัยส่วนตัวของน้องฟีนิกซ์นะครับน้องเป็นงูที่ ไม่ดื้อไม่ซนเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างกินง่ายไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกเนาะ แล้วก็ตั้งแต่ได้มาเนี่ยน้องยังไม่เคยแม้แต่จะแสดงอาการขู่ผมหรือทำท่าที่จะแบบ อยากจะกัดหรืออะไรอย่างนี้เลยนะตั้งแต่ที่ผมได้มานะคือตัวเนี้ยต้องบอกว่าค่อนข้างเชื่องมาก ครับแล้วก็นิสัยส่วนตัวของน้องฟีนิกซ์นะครับจะเป็นงูที่ค่อนข้างเชื่องนะแล้วก็ ออกจะนิสัยขี้กลัวด้วยนะครับแล้วก็จะนิสัยนิ่งๆตัวนี้สามารถลูบหัวได้นะครับเวลาผมจะลูบหัวเขาเนี่ย ผมก็จะทำการเอานิ้วเนี่ยค่อยๆแตะไปที่หัวเขานะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเป็นงูตัวอื่นเนี่ยปฏิกิริยาเขาจะต้องถอยหนีใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยเขาก็จะแบบ หดหัวลงพื้นนะครับเหมือนกับประหนึ่งว่าฉันยอมแล้วอะไรเงี้ยอย่าทำอะไรฉันเลยอะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็นงูขี้กลัว นะฮะ เดี๋ยวผมเคยเห็นผู้เชี่ยวชาญเขาเนี่ยเวลาจับงูเนี่ยเขาบอกว่าให้จับแบบสอดนิ้วประสานนะเดี๋ยวเรามาลองจับดูกัน เดี๋ยวเราจะมาสอนการจับงูนะครับเป็นการจับแบบสอดประสานนะ นี่ก็จะทำให้น้องงูอยู่ในมือของเราแบบนี้นะครับ พอดีไปศึกษามามีคนเขาแนะนำว่าเวลาจับงูแล้วอยากให้อยู่นิ่งๆเนี่ยให้เอาตัวเขาอะครับพันตามนิ้วมือของเรานะครับแบบสลับข้อไปเรื่อยๆนะแล้วพอเขารู้สึกว่าเขาแบบ ค่อนข้างอยู่นิ่งได้มั่นคงไม่ร่วงนะครับเขาก็จะนิ่งแบบนี้เลยนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกับงูอีกตัวหนึ่งที่ผมเลี้ยงนะครับโดยเจ้าตัวนั้นเนี่ยนิสัยจะมีความแตกต่างกับน้องฟินิกซ์อย่างไรบ้างนะครับก็ติดตามคอยชมกันเลยครับ นี่นิ่งเลยจับหัวให้ดูนะครับ ไปเจอกับงูตัวต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆเอาล่ะครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมเนี่ยเริ่มเลี้ยงงูหรือน้องฟินิกซ์เป็นงูตัวแรกไปนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งจวบเข้าเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับผมก็ได้เข้าไปในตามกลุ่ม Facebook กลุ่ม LINE สำหรับคนที่รักงูสีซื้อขายงูสีต่างๆนะครับจนกระทั่งสุดท้ายแล้วผมก็เกิดอาการโรคงูงอกหรือเขาเรียกว่าโรคที่แบบอยากจะงอกสัตว์เลี้ยงเพิ่มนะครับแล้วผมก็ได้เจ้าตัวนี้มานะครับนี่เลย เป็นงูคอร์นสเน็คสีขาวนะครับน้องชื่อว่าน้องเมอร์ลินนะครับตัวนี้เนี่ยตอนที่ผมได้รับมาช่วงเดือนสิงหานะครับน้องมีอายุแค่1เดือนเท่านั้นเองนะคือถือว่าเป็นงูที่เด็กมากๆเลยเท่าที่ผมได้มานะครับในตอนแรกเนี่ยที่ผมได้มานะน้องเนี่ยมีอาการแบบ คือเป็นงูที่เด็กมากครับเขาจะมีความระแวงตัวสูงมากๆนะตอนแรกๆผมแทบไม่กล้าจับเลยนะตอนได้มาเนี่ยตัวประมาณแบบ เล็กกว่าตะเกียบอีกครับนิดเดียวเองอะ ผมไม่กล้าจับเลยนะเพราะว่าเลี้ยงแบบประคบประหงมมากกลัวว่าถ้าจับแรงไปตอนนั้นตัวเล็กไงกลัวแบบเดี๋ยวเฉามือตายแล้วยุ่งขึ้นมาเลยนะฮะเนี่ย อันนี้น้องก็จะเป็นงูเพศผู้นะนิสัยจะค่อนข้างต่างจากน้องฟินิกซ์ตัวเมื่อกี้นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยอาจจะด้วยเขายังเด็กอยู่นะครับเขาจะมีความปราดเปรียวสูงกว่านะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความสู้นิดๆสมมุติว่าเราจะจับเขาอย่างเงี้ยเขาจะมีขู่บ้างมีแบบ ไม่มีฉกแต่ว่าจะมีขู่นะครับตัวเนี้ย แล้วก็นิสัยเนี่ยจะไม่ค่อยกลัวคนนะจะขี้สงสัยขี้สำรวจมากกว่าฟินิกซ์ชอบเลื้อยไปตามสมมติผมปล่อยออกมานอกกล่องอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเลื้อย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 สำรวจไปทั่วเลย นะครับ เป็นง่าย ก็อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าน้องเมอร์ลินเนี่ยเขาเป็นตัวผู้เนาะนิสัยโดยรวมเขาก็จะมีความปราดเปรียวกว่าฟินิกซ์ตัวเมื่อกี้นะครับแล้วก็เรื่องของอาหารการกินนะครับความกินง่ายเนี่ยผมว่าให้พอๆกันเพราะว่าน้องเมอร์ลินเนี่ยยังเด็กอยู่เนาะก็เป็นงูที่ค่อนข้างกินง่ายเลยแหละเป็นงูที่ไม่เลือกกินนะครับผมก็เลยไม่ค่อยหนักใจเรื่องนั้นเพราะว่าเวลาเอาอาหารให้เขากินแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะงับเร็วมากนะครับส่วนน้องฟีนิกซ์เนี่ยถามว่ากินยากไหมจริงๆก็ไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่าผมมองว่าเมอร์ลินเนี่ยเขามาอยู่กับผมตั้งแต่อายุเพียงแค่เดือน2เดือนเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยค่อนข้างสังเกตได้ชัดว่าตัวเขาอะโตเร็วค่อนข้างเห็นเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเขาได้อาหารโภชนาการอะไรที่มันครบถ้วนตั้งแต่แบบมาอยู่กับผมเนิ่นๆนะต่างกับน้องฟีนิกซ์ที่กว่าจะมาถึงมือผมเนี่ยเขาอายุตั้ง10เดือนแล้วนะครับแล้วตอนมาก็คือสภาพคือผอมมากก็เลยคิดว่าดีไม่ดีเนี่ยเจ้าเมอร์ลินตัวนี้นะครับ อีกผมให้อีกไม่เกินสักครึ่งปีหน้าดีไม่ดีตัวจะโตทันน้องฟีนิกซ์ได้เลยนะฮะเนี่ยเพราะว่าตอนเนี้ย น้องแค่น้ำหนักน้อยกว่าน้องฟีนิกซ์นะแต่ความยาวเนี่ยเกือบเท่ากับฟีนิกซ์แล้วเนี่ย เพื่อนๆดูนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถจับแบบ ประสานสอดนิ้วได้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าจะไม่ค่อยอยู่มือเพราะว่า น้องจะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะครับ มั่วไปหมดแล้ว เอาละครับก็มาถึงช่วงที่ผมจะบอกเล่าถึงเป็นการสรุปและกันข้อดีข้อเสียของการเลี้ยงงูเท่าที่ผมสัมผัสได้และอยากจะมาแชร์นะครับมาเริ่มกันที่ข้อเสียก่อนนะครับ สำหรับข้อเสียประการแรกนะครับก็คือคุณต้องรู้ว่าการที่คุณเลี้ยงงูเนี่ย คุณจะต้องให้หนูกับเขานะครับไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นๆหรือหนูแช่แข็งนะครับยังไงงูก็ต้องกินหนูนะครับซึ่งผมก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยไปเคลียร์แล้วก็ทำความเข้าใจตกลงกับทางบ้านก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งพื้นที่แช่ในตู้เย็นหรือการจัดเก็บสต็อกต่างๆที่มันไม่ปนกับอาหารหรือสุขอนามัยของที่บ้านนะครับแนะนำให้คุยกับคนที่ครอบครัวก่อนนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของอึแล้วก็ของเสียที่คุณจะต้องเจอกับงูนะครับผมบอกเลยว่างูตัวเล็กๆเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า อึหรือฉี่หรือของเสียที่เขาขับถ่ายมาเนี่ยมันก็ธรรมดาใช่ไหมครับแต่ว่าพอคุณเริ่มเลี้ยงเขาแล้วโตขึ้นเนี่ยพูดง่ายๆคือพอคุณเริ่ม up size อาหารขึ้นให้คิดง่ายๆว่าหนู1ตัวคืออึ1ก้อนคุณคิดว่ามันจะเหม็นแค่ไหนผมบอกว่ามันเหม็นมากๆเลยนะครับแล้วก็คุณจะต้องทำใจอยู่กับมันให้ได้เวลาที่คุณจะเก็บทำความสะอาดเนี่ยแม้มันจะเพียง1ครั้งต่ออาทิตย์นะครับ แต่ว่านั่นแหละครับถ้าเกิดคุณทำใจไม่ได้เนี่ยคุณก็ไม่ควรจะเลี้ยงงูนะครับ ข้อที่3นะครับก็คือถ้าคุณเลี้ยงงูเนี่ยคุณจะต้องมีเวลาดูแลเอาใจใส่เขานะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งหรือมากกว่านั้นได้ยิ่งดีนะครับคือถึงแม้ว่าเขาจะกินเพียงสัปดาห์ละครั้งนะครับแต่ว่าผมก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยควรจะมีเวลาหมั่นดูแลเขาเหมือนกับสัตว์เลี้ยงทุกชนิดที่ควรจะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเจ้าของนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความผิดปกติต่างๆเช่นขาดน้ำหรือความผิดปกติใน พื้นที่เลี้ยงหรือกล่องเลี้ยงของคุณนะครับแนะนำว่าให้คุณดูแลเขาด้วยแล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยอย่าเลี้ยงเขาแต่ในกล่องแคบๆอย่างเดียวนะครับปล่อยเขามาเลื้อย อิสระในห้องหรือพื้นที่ที่แบบคุณคอยดูแลทั่วถึงได้นะครับจะทำให้เขาเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีความสุข ข้อที่4นะครับข้อนี้เลยก็คือหากคุณเนี่ยยังอยู่หอพักนะครับหรืออาคารที่เป็นอาคารเช่าต่างๆที่ไม่ใช่บ้านของคุณเองนะครับคุณจะต้องมั่นใจว่าคุณเนี่ยมีพื้นที่เพียงพอที่จะเลี้ยงดูเขานะครับแม้ว่างู1ตัวเนี่ยจะใช้พื้นที่ในการเลี้ยงเนี่ยแค่กล่อง1ใบประมาณ20ลิตรนะครับสำหรับงูคอร์นสเน็คตัวเต็มที่นะครับแต่ว่านั่นแหละครับคุณก็ต้องมีพื้นที่เหล่านั้นคุณมั่นใจไหมว่าคุณจะมีพื้นที่เหล่านั้นแล้วก็จะไม่เกิดปัญหากับส่วนกลางหรือหอพักที่คุณอยู่นะครับคุณมั่นใจว่าคุณสามารถที่จะแอบเลี้ยงเขาได้ก็นั่นแหละครับ ข้อที่5นะครับคุณต้องมั่นใจว่าคุณเนี่ยจะยอมรับภาระค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นได้กับสัตว์เลี้ยงของคุณหรือเจ้างูตัวนี้นะครับแม้ว่างูจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เขาไม่ได้ต้องการอ c เซสซอรี่ที่มากมายเหมือนอย่างสุนัขแมวหรือสัตว์จำพวกอื่นนะครับแต่ว่าอย่างน้อยคุณก็ต้องมีค่าขี้เลื่อยนะครับรองพื้นค่าหนูนะครับต่อเดือนนะครับซึ่งงูตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็จะกินจริงๆงูไม่ว่าเด็กหรือโตเขาก็จะกินประมาณสัปดาห์ละครั้งนะครับแต่ว่าเมื่อโตขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องขยายอาหารเขาใช่ไหมครับหนู1ตัวเนี่ยบางทีถ้าเกิดเป็นงูไซส์โตเต็มที่เนี่ยอาจจะราคาหนูต่อตัวหนึ่งประมาณ 40-50 บาทได้นะครับคุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่าใน1เดือนเนี่ยเขากินกี่สัปดาห์นะครับสมมุติเขากิน4สัปดาห์4ตัวนะครับ คุณก็ลองคำนวณเป็นราคาดูว่าคุณจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของค่าดูแลรักษาคืองูเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างทนนะครับแม้เขาจะไม่ได้ป่วยมากนะครับแต่ว่าก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยพาไป ตรวจสุขภาพบ้างนะครับแล้วก็พาเขาไปถ่ายพยาธิโปรโตซัวตามคำแนะนำของแพทย์จะดีที่สุดครับ เอาละครับเพื่อนๆก็มาถึงเรื่องข้อดีของการเลี้ยงงูกันบ้างนะครับโดยข้อดีข้อแรกก็คือ แน่นอนว่างูไม่สามารถส่งเสียงได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะหมดกังวลทันทีถ้าหากที่คุณจะต้องมีการทำงานหรือการใช้สมาธิต่างๆภายในบ้านหรือที่พักอาศัยของคุณนะครับการเลี้ยงงูเนี่ยจะไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยเกิดปัญหาในการรบกวนสมาธิเหล่านั้นเพราะงูเนี่ยแทบจะไม่มีเสียงเลยนะครับไม่สามารถบอกได้ด้วยว่าเขาต้องการที่จะหิวอยากจะออกมาเล่นเหมือนอย่างสุนัขหรือแมวที่แบบจะส่งเสียงร้องหรืออ้อนเวลาหิวอาหารนะครับงูเนี่ยจะไม่มีเสียงเหล่านั้นเลยคุณจะหมดปัญหาเลยครับ ข้อที่2ก็คืองูเนี่ยใช้พื้นที่เลี้ยงเนี่ยน้อยมากๆครับอย่างที่บอกไป เมื่อก่อนหน้านี้นะครับก็คืองูคอร์นสเน็คอย่างเงี้ยนะครับถ้าตัวโตเต็มที่เนี่ยตอนนี้ยังไม่โตนะถ้าโตเต็มที่เนี่ยนะครับคุณสามารถเลี้ยงเขาในกล่องพลาสติกเจาะรูนะครับหรือจะเป็นกล่องอะคริลิกก็ได้นะครับโดยขนาดที่แนะนำตอนโตเต็มที่เนี่ยก็ประมาณ20ลิตรก็กำลังดีนะครับเพียงเท่านี้นะครับคุณจะสามารถเลี้ยงเขา ไว้ใต้เตียงนะฮะในตู้เก็บของของคุณแล้วมีผ้าปิดนิดหน่อยนะครับเขาก็สามารถอยู่ได้แล้วนะฮะไม่ต้องใช้พื้นที่กว้างขวางเหมือนอย่างสัตว์ชนิดอื่นๆนะครับนี่คือความพิเศษของการเลี้ยงงูนะครับผม ข้อที่3นะครับก็คือน้องงูของเราเนี่ยกินน้อยมากๆนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยงูจะกินที่สัปดาห์ละ1ตัวเท่านั้นนะครับหนูขนาดของไซส์หนูเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของงูที่คุณเลี้ยงครับว่าตอนนั้นเนี่ยน้ำหนักเขากี่กรัมแล้วคุณจะให้เขากินกี่กรัมเนาะเพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดปัญหา เมื่อคุณเนี่ยต้องการที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศไปต่างจังหวัดหรือมีธุระไปที่อื่นที่ไม่ต้องกลับบ้านหรือที่พักเนี่ยเป็นสัปดาห์ได้นะครับเพราะว่างูเนี่ยเขากินแค่อาทิตย์ละครั้งเองครับแล้วเขาก็อยู่ที่ กินเสร็จแล้วเขาก็อยู่กับที่ในกล่องนิ่งๆแบบนั้นนะครับคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าคุณจะไม่ได้ให้อาหารเขาเพียงพอเหมือนอย่างสัตว์ชนิดอื่นๆที่คุณจะต้องให้อาหารทุกวันเช้าเย็นนะครับงูเนี่ยสบายกว่ามากๆเลย ข้อที่4นะครับต้องยอมรับกันว่าผู้เลี้ยงงูส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็เลี้ยงเพราะว่าเรื่องของความสวยงามแล้วก็ความแบบเท่ไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกกันนะครับว่างูเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ Exotic ที่จริงๆค่อนข้าง basic นะครับสำหรับคนที่สายที่เลี้ยงสัตว์ Exotic นะครับแต่ว่าถ้าเกิดในวงการของสัตว์เลี้ยงทั่วไปเนี่ยครับงูก็ยังเป็นสัตว์ที่ไม่ได้ mass อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นการที่ใครเลี้ยงงูเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายิ่งคุณเลือก morph เลือกสีที่แบบมันสวยๆมันหายากหรือมันถูกใจเป็นของ rare item นะครับคุณก็จะยิ่งมีความ proud นะครับในการที่จะไปคุยกับเพื่อนหรือ community อื่นๆนะครับที่เขาเลี้ยงสัตว์กันแบบทั่วๆไปนะครับคุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใครนะครับมันก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเลี้ยงเพื่อตอบสนอง need ตัวเองประมาณนึงครับคนที่เลี้ยงงูแล้วก็เล่นพวก morph เนี่ยน่าจะรู้ดีครับ ข้อที่5นะครับก็คืองูเนี่ยเป็นสัตว์ที่อายุยืนนะครับเห็นแบบนี้เนี่ยน้องงูเนี่ยมีการวิจัยเขาค้นพบว่างูคอร์นสเน็คเนี่ยที่เลี้ยงในพื้นที่ปิดนะครับแล้วก็แบบไม่ได้เลี้ยงในธรรมชาตินะครับมีคนคอยให้อาหารดูแลความปลอดภัยเนี่ยเขาสามารถอายุยืนได้ถึง 20-30 ปีเลยนะครับไม่ใช่น้อยๆเลยแล้วงูเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างอดทนคือพูดง่ายแทบจะไม่ค่อยป่วยเลยนะครับป่วยยากมากๆนะครับจะมีก็แต่อาจจะเป็นรายปีถ้าผมไม่แน่ใจนะเขาจะมีพาไปตรวจสุขภาพประจำปีไปเอ็กซเรย์ไปเขาเรียกว่าอะไรไปให้คุณหมอเนี่ยทำการถ่ายพยาธิโปรโตซัวนะครับที่มันอาจจะทำให้เป็นการแฝงตัวอยู่ในตัวน้องงูนะครับบางทีทำให้น้องงูมีปัญหากับการย่อยหรือการเจริญเติบโตเนาะ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่ เริ่มจะสนใจเลี้ยงงูหรือสัตว์ Exotic หรือแม้กระทั่งสัตว์อื่นๆทั่วๆไปนะครับว่าก่อนที่จะเลี้ยงเนี่ยให้ลองถามแล้วก็ชั่งใจตัวเองดูว่าเราเนี่ยมีความรับผิดชอบพอที่จะดูแลชีวิตเขาไหมนะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าสัตว์พวกนี้เขาก็คือ1ชีวิตนะครับเขาก็มีเราเป็นโลกทั้งใบของเขานะครับถ้าเกิดเราไม่ดูแลเขาอย่างดีแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วผมเห็นหลายกรณีเลยนะครับตามกลุ่มตามอะไรต่างๆเนี่ยมีน้องๆที่อายุยังน้อยๆนะครับแล้วก็ประกาศขายงูบ้างประกาศขายสัตว์ต่างๆบ้างนะครับทั้งๆที่เพิ่งรับไปเลี้ยงแค่ไม่กี่สัปดาห์เองนะครับบางคนก็มีเหตุผลเช่นแบบว่ายังไม่พร้อมที่บ้านยังไม่สามารถรับได้หรือบางคนก็ย้ายที่อยู่กระทันหันหรือบางคนก็ เบื่ออยากจะเปลี่ยนอะไรอย่างนี้บ้างนะครับก็มีการเอามาขายมาแลกเปลี่ยนกันก็เลยอยากจะฝากไว้ให้ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจดีๆนะครับก่อนที่เราจะรับหนึ่งชีวิตมาดูแลเขานะครับผม ยังไงสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวเพื่อนๆลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไร แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย